ไหม หลวงปู่ไหนก็ตาม กูไม่เอานะ สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่สอนอย่าไปทำมันเสียเวลา เข้าใจไหม พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนหรอก นะ เหมือนเขาบอกไม่ใช่กิจของสงฆ์เนี่ย ก็กูเป็นสงฆ์ไม่ใช่เหรือกูทำอะไรก็เป็นกิจของกูว่าอย่างเงี้ย จริงไหม บอกเอาเงินให้สีกา เอาเงินให้สีกาไม่ผิดหรอกผู้หญิงเขาเรียกสีกาอุบาสกอุบาสิกาแต่ไปเอาสีกาแล้วมันผิดกูว่าพระน่ะ จริงไหม นะ คนมันก็คิดไปนานาประการเนาะ นะแต่สำหรับหลวงตาสิ้นคิดเนาะ สิ้นคิดจริงๆนะ ไม่มีปัญหาหรอกนะ ก็ตามดูมันอยู่ไอ้เบียร์ก็บางทีก็ให้กำลังใจเขาอยู่ห่างๆอยู่มากไม่ได้เดี๋ยวลูกหลงมาโดนผี
เอากลับไปบ้างก็ได้หลวงตา
เข้าใจไหม
ตั้งแต่หลวงตาบอกว่านะว่าแบ่งทัวร์กูไปบ้างผมก็โดนเละเลยนะ
มีคนหนึ่งกูไปถามซื้อที่มันอยู่เนี้ย11 ไร่ มันบอกว่า มันไม่เดือดร้อนเงินมันมีเงินกูไม่ขายหรอกมันว่า บอกโอ้ทำไมมันพูดอย่างเงี้ย ได้ประมาณ เดือนกว่าๆมั้ง ขับรถไปชนอะไรไม่รู้เสียเงินตั้งเยอะตอนนี้ร้อนเงินแล้วขายซะบ้าง <laughs> เนี่ยกูเพิ่งซื้อมา 2-3 วันเนี่ย มึงก็ว่าดีๆหน่อยกูว่าอย่างเงี้ย <laughs> เลยไม่ได้ใช้เลยเงินที่ซื้อขายที่ไป เอาไปจ่ายเขาหมดขายประกันอะไรรถเขาอะไปชนอะไรไม่รู้ 11 ไร่ คือทำไมถึงอยากได้แปลงเนี้ย แปลงนี้มันเสียมันแทงเข้ามาในแปลงของแม่ชีไง เฟส 9เฟส 8อะ แล้วเราล้อมรั้วไม่ได้ เรารอแปลงนี้แปลงเดียว11 ไร่เนี่ย เราว่าถ้าได้แปลงนี้เราล้อมรั้วแล้วมันเป็นมณฑลแล้ว เพราะว่าซื้อให้แม่ชีเขา เพราะว่าหลวงตาเป็นพระหน้าตาดีแม่ชีจะเยอะหน่อย <laughs> ยังไงล่ะ ตอนนี้มีแม่ชี500 กว่าแล้วเห็นไหม นะเห็นไหม พวกโกนหัวแล้วเนี่ยเป็นแม่ชีจริงๆก็430พวกยังแทงกักอยู่ในประมาณ100 กว่า <laughs> รู้จักไหม นั่นแหละ มันก็เลยเกิดเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ที่มีแม่ชีมามีผู้หญิงมารวมตัวกัน หลวงตาก็ว่าดีนะ มีผู้หญิงมาอยู่ 400-500 600 คนเนี่ยเนาะ ถ้าปล่อยออกไปนี่สร้างความเสียหายเยอะนะพวกนี้ <laughs> <laughs> กูเอากักขังไว้นี่แหละ <laughs> นะเห็นไหม นะ แล้วมึงยังฝืนจะบวชอยู่ไอ้เบียร์
ก็ ตอนนี้มันบวชไม่ได้หลวงตาเพราะว่ามันโดนคดีอยู่
ไม่กูว่ามึงอ่ะอย่าบวชอยู่เงี้ยดีแล้ว มึงอย่าหลวมตัวเข้ามาเชียวนะ
หลวงพ่อกันหาก็บอกอยู่ว่าอย่าบวช
นะจำไว้ นะ ถ้าบวชมันไปบวชชาติหน้านะ นะต้นพุทธกาลหน่อย นะ ถ้าเนี่ยปลายพุทธันดรอย่างเงี้ยโอ้โห นะ กูเนี่ยมึงดูแผลกูนี่เต็มตัวเลยนะ นะ นะโดยเฉพาะมีแต่พระนะแทงกูนะ ไม่ใช่โยมนะ จริงๆนะ มีแต่พระนะแทงกัน เนาะ ในเมื่อพระเป็นอย่างนี้แล้วไม่มีความสามัคคีเนาะไม่มีความเมตตากิเลสหยาบๆนะ จริงไหม ยังทำได้ขนาดนี้แล้วมันจะเหลืออะไรล่ะ มันหยาบมากนะ พวกอิจฉาริษยาเนี่ยจริงไหม จริงไหมล่ะ กูก็เห็นว่าไอ้เบียร์มันก็ฉลาดนะ ฉลาด <laughs> กูว่าพูดอยู่กับพวกนี้ว่าดูไอ้เบียร์ฉลาดนะมันนะ นะ นะ นะเพราะว่า มัน จนเจ๋งกว่าไง นะ แต่พวกนั้นโง่พระพวกนั้นแหละ <laughs> กูดูแล้วตลกยิ่งหายเลย เนาะ เห็นไหมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาหรือ ว่าตัวเองจะจบอะไรมาไม่ได้อยู่ที่วุฒิการศึกษาหรอก นะ ไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดนะ ความประสบความสำเร็จหรือคนที่มีคุณธรรม ไม่อยู่ที่ต้นกำเนิดชาติกำเนิดไม่ได้อยู่ที่วุฒิการศึกษา นะคนศึกษาสูงสูงก็ชั่วก็เยอะแยะเป็นคนดีก็มี เห็นไหมคนจนคนรวยก็ไม่ใช่คนรวยก็ไม่ใช่คนดีเสมอไปนะ จริงไหมเพราะฉะนั้นเราต้องดูคุณธรรม ดูศีลธรรมของคนคนนั้น นะ ทุกวันนี้โอ้ แต่ว่าส่วนสมัยเนี้ยดีขึ้นหน่อย นะ ดีขึ้นคืออะไรรู้ไหม ไอเบียร์ไปรับแทนกูเยอะอยู่ <laughs> เพราะว่ากูก็เลยนิ่งๆไว้ ช่วงนี้ก็มีแต่พวกครูบาทุยครูบา ตอนนี้กูมีคนหนึ่ง กูเล็งเห็นมากเลยครูบาเอ็ม เออ
ดาวรุ่งดาวรุ่ง
นี่กูกำลังจะซื้อตัวมาจากนั่นอยู่เนี่ย ครูบาเอ็ม ครูบาเอ็มเนี่ยเป็นเด็ก ที่มีศรัทธาในศาสนา และครูบาเอ็มเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยนะ เป็นฮอกกี้ทีมชาติ เห็นไหม ที่จริงเขาว่าจะมาหากูแต่ขึ้นเครื่องบินไปลงลำปาง คือตีตั๋วผิดตอนนั้น
เลยไปอยู่กับชาติตะวัน
เลยไปอยู่กับอาจารย์วัฒน์ดีแล้วนะกูก็ไล่ไปบวชอยู่นั่นแหละนะ มีเหรอเที่ยวบินอ่ะ
จริงๆเหรอ จำไม่ได้มั้ง
ก็เลยบวชที่นั่นกูว่าดีแล้วแต่ตอนนี้กูว่าถ้ามาอยู่กับกูก็ดีนะ เพราะว่า มันจะเป็นประโยชน์ไง เป็นประโยชน์เพราะว่า ต้นทุนของคนมันไม่เหมือนกันเขามีต้นทุนด้วย อย่างพวกอาจารย์ คันชิตพวกอาจารย์สุชาติ เนี่ยท่านมีต้นทุนดีมากเพราะว่าเป็นหนุ่มนักเรียนนอกมาบวชไง อ้าวมีแต่หนุ่มนักเรียนนอกนะพวกเนี้ย อย่าง หลวงพ่อบุญยฤทธิ์เห็นไหม ว่าหลวงพ่อบุญยฤทธิ์อ่ะโอ้โหสุดยอดองค์เนี้ย เห็นไหม มีแต่หนุ่มนักเรียนนอกเขามีต้นทุนอยู่แล้วไม่เหมือนหลวงตาจบป.4 เนาะป.4 นะ <coughs> หลวงตาอยู่กับวงการกรรมฐานมานานอยู่กับครูบาอาจารย์มานาน หลวงตาเคยไปอยู่วัดตาดก็เคยไปอยู่มาหมดแหละ นะเห็นไหม คือหลวงตาเนี่ยเป็นคนชอบตั้งแต่เป็นโยมแล้ว กูก็โกนหัวแบบนี้แหละ นะ ใส่ผ้าขาวเหมือนกันแต่กูไม่ได้ออกมาสอน กูมีแต่ปฏิบัติสมัยเป็นโยม ไปอยู่ที่หลายปีไม่ได้อยู่เป็นเดือนนะ ไปอยู่ป่าช้าอยู่ถ้ำเนี่ยเป็นผ้าขาวเนี่ย นะ นะเห็นไหมเป็นคนใฝ่ธรรม ตั้งแต่นานมาแล้ว แต่เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะมันบ้าเนี่ยมันสวนธรรม สวนโลก จริงไหม แต่เราก็ไปไม่รอด มันผิดพลาดตรงไหนนะ เราปฏิบัติทำไมเรา กลับออกมาจากป่าทีไรไม่เห็นง่ามก้นเขาก็ยังอยากเป็นผัวเขาอยู่อย่างเงี้ย จริง เราก็เลยสังเกตตัวเองเราผิดมันต้องผิดมันไม่ได้ลดลงเลย ซ้ำยังเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเพราะมีกำลัง เราก็เลยมาพิจารณามา พอมาปี57เนี่ย เราก็เลยกลับมา กูไม่เอาแล้วพุทโธไม่เอาแล้ว สัมปชัญญะปะพะไม่เอาแล้วยุบหนอพองหนอที่ปฏิบัติมา มาลองไพ่ใบสุดท้ายคืออานาปานสติไง ฝึกอานาปานสติ4 เดือนกว่า หายเลยไปเยอะมากเสียใจด้วยนะฮะ เสียใจด้วย เป็นผัวใครไม่ได้อีกเลย จริงๆเราถึงว่าอัศจรรย์มากลมหายใจเนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามันก็มีผล ที่เราปฏิบัติมามันไม่ใช่เกิดไม่เกิดผลมันมีเหมือนกัน มันมีเหมือนกันมีอานิสงส์เสริมให้เราได้เหมือนกัน เราก็เลยระลึกถึงพระพุทธเจ้า ตอนไปอยู่กับอาจารย์ทั้งหกเห็นไหม ท่านก็ว่าตัวเองยังไม่ตรัสรู้คือมันยังเหมือนมีครบอยู่เห็นไหม สังเกตตัวเนี้ยสังเกตตัวเอง ยังไปรักเขาอยู่ยังไปหลงเขาอยู่ยังไปเกลียดเขาอยู่ ทำไมมันเหมือนเดิม เราปฏิบัติธรรมพวกนี้มันต้องลดลงสิ ทำไมเรายังไปชังเขาไปรักเขาทำไมยังไปอิจฉาเขาอยู่ยังเผาตัวเองอยู่อย่างเงี้ย เข้าใจไหม เราแสดงว่าเราผิดปฏิบัติผิดพลาด นะ ก็เลยกลับมาอานาปานสติ นะ ก็เลยกลายเป็นพระสิ้นคิดมาตั้งแต่ปี58ฝึกปี57ปี58ก็เป็นพระสิ้นคิดเลย เห็นไหม ตั้งแต่นั้นมาก็สบาย นะน้องก๊อฟก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> เสียใจด้วย <laughs> วะ มันก็ไม่กล้ามาหาอยู่ละไปปียมาศ น้องก๊อฟไม่กล้ามาหาหลวงตาเพราะมาหาหลวงตามันจะไม่ได้ไปหาองค์อื่นเลย <laughs> หลวงตาจะจับบวชชีไง นะ ไม่ได้หรอก นะ <coughs> มันเป็นกรรมกับเขา นะ เขาอาจจะเป็นกรรมมาหลายภพหลายชาติเนาะ เพราะว่าน้องก๊อฟเขาก็เป็นคนที่ ชอบคนในเครื่องแบบ ชอบนอนใน ไม่ ชอบนอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง <laughs> จริงไงล่ะ <laughs> เล่นไปซะหลายองค์เลยนะ <laughs> จริงไง เขายังบอกว่าทำไมไม่มาหาพระสิ้นคิดเขา มันมีกล้าไม่ใช่ไม่กล้า ฮะ ไม่กล้าไม่กล้า ไม่ใช่ นะไม่ใช่ เพราะเขาลองหมดแล้ว นะ จริงนะ มีคนเนี่ยมาทาง Messenger เนี่ย เพราะว่าเฟซหลวงตาในรันทดหดหู่เนาะ หลวงตาไม่ได้ชื่อใช้ชื่อพระ แล้วก็ไม่เอารูปตัวเองลง ส่วนมากเมื่อก่อนเฟซหลวงตาที่ถูกบล็อกไปน่ะคือในระทมขมขื่น แล้วพอดีเขาบล็อกไปมันเข้าไม่ได้ เราก็เลยให้เขาเปิดเราเปิดไม่เป็นให้เขาเปิดให้เราก็ชื่อว่านายรันทดหดหู่ทุกวันนี้ก็ใช้เฟซตัวนี้ นะเพราะนายรันทดหดหู่เนี่ย เขาก็เริ่มสืบมาว่าเป็นพระสิ้นคิดเป็นเฟซของเรา ผู้หญิงก็เริ่มแล้ว แหมเขาเปิดให้กูดูหมดแหละ กูก็ดูแล้วกูก็บอก <laughs> จริงๆนะแหมกูก็เห็นมาเยอะแยะกูว่าอย่างเงี้ยนะนะเห็นไหม เพราะพระพวกนั้นบวชจะเป็นเณรไม่เคยเห็นไง ใช่ไหม แหมระดับกูแล้ว กูเป็นตำนานนะเว้ย <laughs> แต่ไม่นานเขาก็ไม่ชอบนะ <laughs> ยังไง เพราะฉะนั้นเนาะเขาก็เลยมันก็เลยมีเกาะหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเนาะวันนี้หลวงตาก็ อีกไม่กี่วันนะจะเป็นกฐินที่จริงเนี่ย มีคนมาจองกฐินหลวงตาตั้งแต่11ปีที่แล้ว มาจองปุ๊บ ทีนี้มาจอง3กอง พอ ใกล้จะออกพรรษาเขาก็มาขอให้พิมพ์ซองให้มาขออนุญาตพิมพ์ซองไง หลวงตาก็เลยยกเลิกถ้ามึงจะพิมพ์ซองมึงยกเลิกซะ นะ เพราะว่ากูไม่อยากให้พิมพ์ซอง ถ้าพิมพ์ซองไปแจกบางทีเขาไม่อยากใส่เขาก็ต้องใส่ด้วยความรำคาญมันไม่บริสุทธิ์แต่ว่า นะ งั้นก็ไม่ต้องทอดอีก11ปีข้างหน้าค่อยทอด ก็เลยกูจะรับกฐินละครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย หลวงตาจะเอาแบบอย่างหลวงพ่อพุทธทาสหลวงตาว่าอย่างเงี้ย พอรับกฐินครั้งเดียว ฮะ แล้วก็จะไม่รับอีกเลยตั้งแต่นั้นมาหลวงตาก็ไม่มีกฐินไม่มีพระป่าไม่มีตู้บริจาคเราอยู่ด้วยศรัทธา เนาะอยู่ด้วยความหน้าตาดีของกูนี่แหละเลี้ยงได้อยู่ นะ กูไม่เห็นเดือดร้อนเลยเดี๋ยวไอ้เบียร์เอามาให้กูอยู่เรื่อย จริงไหม จริงไหมล่ะ อาจจะ ให้กูทีละ50,000ทีละ30,000เนี่ย ฮะกูก็ยังดีอยู่เนาะ ปีนี้ก็เลยเป็นปีที่ทอดกฐิน ครั้งแรกก็เลยเกิดกระแสอยู่นะ
กระแสแรงอยู่ครับ
กระแสพระสิ้นคิดกระแสกฐินนี่โอ้โหนะ ดูแล้ว เพราะว่าเปิดบัญชี เพื่อจะเอากฐินเฉยๆเอาว่าจะเปิดบัญชีไว้เป็นคณะกรรมการไง แยกออกบัญชีปกติหลวงตามีแต่บัญชีส่วนตัวไงมีบัญชีเดียว หลวงตาว่าเป็นเงินครั้งแรกกฐินจะเป็นเงินกองกลาง ก็เลยเอาออกจากตัวเองซะ ก็เลยไปเปิดให้กรรมการไปเปิดเป็นกฐินพระสิ้นคิดซะ ก็เลยไปเปิดไว้ ก็ไม่คิดว่า คนจะ เห็นอกเห็นใจพระสิ้นคิด เนาะ นี่เบียร์เปิดได้20วัน ได้13ล้านเลยนะ มึงรู้ไหมคนละบาท คนละบาทคนละ20 บาทคนละ3 บาท ได้13 ล้านน่ะ แสดงว่าคนเยอะมาก
เยอะมากเจ้าค่ะ
เห็นไหม นี่คือศรัทธานะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเงินเยอะนะเราดูคนแล้วว่าคนละบาท2 บาท3 บาท เห็นไหม เราเลยว่า คนเนี้ย รู้จักพระสิ้นคิดนี่ นะ13 ล้านแล้วเนี่ย นะพอทอดเสร็จกูว่าจะไปอยู่ลาวแล้วเนี่ย <laughs> ใครจะไปกับกูก็ไปนะ
เดี๋ยวขอตัวไปก่อนครับหลวงตา
โอเคโอเคไป
มีบรรยายที่ห้างสุรีตอนบ่าย 2ครับ
โอเคโอเค
หลวงตาเจ้าค่ะเดี๋ยวขอตามอาจารย์เบียร์ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับ
ไปก็ไปไปไป
สาธุ
สาธุค่ะอาจารย์
สาธุ
โอ้ได้50,000จริงด้วย เห็นไหม เห็นไหม โอ้กูเหมือนรู้เลยนะเนี่ย โอเคโอเค นะ เหมือนรู้เลยนะเนี่ยเห็นไหม
อันนี้ของกฐินใช่ไหมคะ
ใส่เลย
มีของ มีคนฝากมา
สาธุ
สาธุ
ค่ะ
ไม่มีใครมีทองคำเลยเนาะ
ช่วงนี้แพงค่ะ
แพงจังค่ะ
ทองคำแพง
โอเคโอเคพอได้แล้วเนี่ย
หลวงตาเจ้าค่ะ
หลวงตา
ก็วางเงินไว้
เดี๋ยวขออนุญาตตามไปฟังอาจารย์เบียร์แล้วเดี๋ยว
ไปไปไป
อันนี้
เย็นตอนเย็นจะกลับมา
จ้ะวางเลยครับ
ร่วมบุญกับหลวงตา
โอเค
สาธุ
แล้วมีรถไหม
สาธุ
มีเจ้าค่ะ
เอารถมาเนาะ
มีรถตู้